เสร็จแล้วใจเย็นจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วใจเย็น อ๋อ สวัสดีครับท่านมาทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับพี่วันศุกร์นะครับต้องบอกก่อนนะครับสถานการณ์ช่วงนี้เป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายมากๆเลยนะครับก็คือโควิดนั่นเองเราก็ไม่สามารถพาพี่วันศุกร์ไป grooming ข้างนอกได้เลยนะครับเราก็เลยจะมา grooming พี่วันศุกร์เองเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะอาบน้ำเองนะครับทุกที่นะครับพี่วันศุกร์ก็จะไปอาบข้างนอกนะครับตอนนี้ขี้ตาเยอะมากดูดู โอ้โหหมดกันจบเลยความรอ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์อาบน้ำกันดีกว่านะครับว่าจะต้องมีอะไรบ้างนะครับนี่เลย แชมพูนะครับแชมพูแมวนะครับนี่อันนี้จะเป็นถุงอาบน้ำแมวนะครับเอาไว้กันแมวข่วนครับแต่เราไม่ค่อยอยากใช้เลยเพราะว่าแค่อาบน้ำเขาก็รู้สึกเครียดแล้วนะครับถ้าเกิดเราไปใส่ไอ้ถุงนี้อีกมันจะยิ่งทำให้เขาเครียดนะครับก็เลยกะว่าครั้งนี้เราจะไม่ใช้ถุงนี้นะครับก่อนที่เราจะอาบน้ำนะครับเราก็ต้องแปรงขนก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาแปรงขนพี่วันศุกร์ก่อนนะครับ นี่นะครับ โหขนเยอะมากเลยนะครับ นี่คือผลงานการแปรงขนเพียง2ครั้งนะครับ ได้ขนาดนี้เลย โห ร่วงเยอะมาก ยังครับ ยังไม่รู้ตัว เอาละครับตอนนี้เราก็แปรงขนเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมยังอาบน้ำยัง พี่วันศุกร์อาบน้ำไหม ถึงเวลาพาพี่วันศุกร์ ไปอาบน้ำกัน ไหนๆก็จะอาบน้ำทั้งทีแล้วนะครับ นี่แปรงฟันไปเลย เอาละครับตอนนี้พี่วันศุกร์ก็พร้อมจะอาบน้ำแล้วนะครับ อ๋อใจเย็นใจเย็น แค่เริ่มก็ยากแล้วนะครับตอนนี้ ใจเย็น เขาเริ่มชินแล้วนะครับแต่ต้องค่อยๆนะครับเดี๋ยวเขาจะตกใจ อย่าใส่ที่ตัวน้องนะครับใส่ ไป กูลืมแกะ มือใหม่จริง ใจเย็นยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ นี่สุกง่ายเนี่ย ตัวเล็กเลยนะแหม อันนี้สำคัญมากนะครับระวังน้ำเข้าหูด้วยนะครับอย่าให้น้ำเข้าหูน้องเด็ดขาดนะครับ เสร็จแล้วใจเย็นจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว โอ้ยบ่นอะไรเงี้ย ยอมยัง จะเสร็จแล้วใจเย็น อ๋อ เสร็จแล้วนี่ไง นี่ยังไงฮะโอ้โหตัวเล็กจำแทบไม่ได้เลย เดี๋ยวเราไปเป่าขนกันดีกว่าครับไป ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ตัวเล็กเลยฮะ ดูหน้าดูหน้า คนโมโหอ่ะหน้าโมโหมากอ่ะ โกรธแรงดับเบิลเนี่ยหอมอ่ะ กลิ่นหอม เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเป่าขนบอกว่าขั้นตอนนี้ยากมากเลยนะครับ อ่ะไม่ใช่เหรอ โอ้โหยากจริงยากจริง นี่ครับเรียบร้อยครับกับการ grooming พี่วันศุกร์ ตัวขาวเชียววันนี้ตัวขาวเลยนะครับแล้วก็ขนนิ่มมากขนนิ่มมากแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย อือหือ อือหือหอม เราว่านะครับการอาบน้ำแมวไม่ยากนะครับแต่ที่ยากก็คือเป่าขนเองนะครับเป่าขนนี่ยากมากนานมากเกือบ2 ชั่วโมงครับเพราะว่าเป่าแป๊บนึงไปอีกแล้วจับมาได้เป่าแบบเดียวก็ไปอีกแล้วนะครับโอ้โหกว่าจะเสร็จจริงๆการอาบน้ำแมวเองก็ดีนะครับแต่จะให้ดีนะครับไปร้านดีกว่านะครับเอาละครับมาถึงช่วงแจกของทาสแมวอีกแล้วนะครับ EP นี้เราก็จะแจกนี่ ก็แจกเป็นเซตนะครับ 4ละคู่นะครับก็จะมีถุงมือแล้วก็ ชามให้อาหารนะครับ เซตนี้ช่องทางละ4รางวัลนะครับ นี่นะครับที่ให้อาหารแมวพร้อมใส่น้ำได้ด้วยนะครับก็จะแจกช่องทางละ1รางวัลนะครับ
อวดรูปเจ้านายสุดกวนลุ้นรับรางวัลไป เลยยอยอยอ
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็พี่วันศุกร์ด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย